สวัสดีค่ะทุกคนอ่า หนึ่งพันล้านวันนี้นะคะ จะพาตามติดชีวิตเจ้าพันล้านค่ะอ่าสงสัยแล้วสิว่าพันล้านคือใคร อ่าก่อนที่จะไปดูนะคะว่าพันล้านเนี่ยคือใครนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะหนึ่งพันล้านจ้า ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เจ้าพันล้านคือใคร ตามไปเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวเราค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าพันล้านเนี่ยอยู่ไหนนะคะ อยู่นี่หรือเปล่า พี่น้าเห็นพันล้านไหม
ไม่เห็นจ้า
ไม่เห็น อ่า
พันล้านอยู่ไหนอะลูก
พันล้านอยู่ไหนนะ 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 อ้าวพันล้านอยู่นี่เอง นี่ค่ะ พันล้าน นี่ค่ะเพื่อนนะคะ นี่ก็คือเจ้าพันล้านนะคะ นี่แวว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  พันล้านเป็นไงกันบ้างคะพันล้านน่ารักไหม นี่นะคะวันหนึ่งเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบว่าพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่า พาเจ้าอ้วนนะคะ หรือพาพันล้านนะคะ มาที่สำนักงานด้วยนะคะ มาที่ทำงานด้วย นี่นะคะ ก็จะตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าพันล้านเนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย นี่ พันล้านทักทายท่านผู้ชมหน่อย พันล้านทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว ไม่สนใจ ไม่ออกนะ ไม่ออกนะ นี่นะคะ ก็จะตื่นเต้นนิดนึง ไม่เคยได้ออกนอกบ้าน อารมณ์ก็จะประมาณนี้ อาการก็จะประมาณนี้ สงสัย พันล้าน นี่นะคะ เกิดความสงสัยนะคะ มองไปข้างนอก ตื่นเต้นไหม นี่นะคะ นี่คือ หน้าของเจ้าพันล้าน เอาไปไหนอะ นี่นะคะ มันอ้วนมากเลย คือ เธอง่วงนอนนะ แต่เธอไม่นอนนะคะ เธอไม่ยอมนอน <laughs> พันล้าน ไม่สนใจเลย พันล้านจ๋า อ่าหันมาสบตาแล้ว ขี้อายนะคะ ขี้อาย อืม พันล้าน หันหน้ามาหน่อยแล้ว นี่นะคะ จะชอบแอบนะคะ ชอบอยู่หลบหลบมุม นี่
จ้า ตัวเองจ้าตอนนี้เราก็
พันล้านก็จะเป็น อ่า พันล้านเขาเป็นแมวพันธุ์วิเชียรมาศนะคะ เพื่อนๆ ก็ พันธุ์วิเชียรมาศก็จะเป็น อ่า หนึ่งในแมวมงคล นะคะ ที่ ทุกคนก็รู้จักแมวพันธุ์นี้นะคะ ซึ่งมันมีความน่ารักของมันมากเลยนะคะ จุดเด่นของเจ้าพันล้านนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมว่า เออ จุดเด่นของแมวพันธุ์วิเชียรมาศนี้นะคะ หูจะดำนะคะ จมูกนะคะ ขาทั้งสี่แล้วก็หางนะคะ แต่มันไม่ใช่แมวเก้าแต้มนะเพื่อน มันจะเป็น แมวพันธุ์วิเชียรมาศ แต่ทุกคนก็เข้าใจว่ามันก็คือแมวเก้าแต้มนั่นแหละ นะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ อู้ ไปไหนอีกแล้วอ่ะ นี่นะคะ พันล้านจะตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าไม่เคยได้ออกจากบ้าน <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ในบ้านนะคะ อันนี้ เราจะเลี้ยงแบบระบบปิดนะคะ ระบบปิดก็คือ ไม่ให้ออกนอกบ้านเลย นะคะ เขาเรียกว่าระบบปิดนะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็นระบบเปิดนะคะ ก็คือแมวสามารถออกไปอยู่นอกบ้านได้นะคะ นี่
อยู่เมื่อไหร่ก็ให้เข้าบ้านมา
พันล้าน ใช่
แต่มาร้านไม่ใช่
แต่พันล้านเขาจะไม่
ที่อยู่ในบ้าน
เป็นแมวที่อยู่ในบ้าน ไปไหนล่ะ วิ่งหนี พันล้านวิ่งหนีทำไม เอ้า
ไม่อยากออกกล้อง
วิ่งหนีทำไมอะลูก หันหน้ามาหน่อย ไม่สนใจเลยอะ นี่นะคะ
อืม
หอมด้วยอ้าเหอ
อืม
ไปไหนแล้ว นี่นะคะ ก็ก่อนจะนอนใช่ไหม ง่วงนอนแล้วยัง เอา เขาก็จะแต่งตัวก่อนนะคะ แต่ทีนี้ว่า มาแปลกที่ ก็จะค่อนข้างจะไอ้นี่หน่อย นั่นจ๊ะ ชอบสำรวจนะคะ ร้านนี้เขาจะเป็นนักสำรวจ สำรวจทุกอย่าง ใช่ไหมลูก มันเลอะตรงนั้นอะ รู้ไหมว่ามันเลอะหรอก ออกมาเร็ว <laughs> มานะ นี่นะคะ ความน่ารักของเจ้าพันล้าน อยู่ไม่นิ่งอะค่ะ มาแอบดูกันนะว่าพันล้านเขาทำอะไร จ้าเอ๋ ร้านจ้าเอ๋ เกิดความสงสัยแล้ว
ร้อน เคยถ่ายหลังตลอด
นี่นะคะ อยู่ไม่นิ่งเลยค่ะตั้งแต่มาเนี่ย ไม่มีความนิ่งเลย ซนมาก อันนี้แค่ แมวตัวเมียนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้จะขนาดไหนเนี่ย เพื่อนๆลองคิดเอานะ นี่นะคะ ซนมากเพื่อน แต่เขาจะมีความน่ารักของเขานะคะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เนี่ยค่ะก็คือความน่ารักของเจ้าแมวพันธุ์วิเชียรมาศนั่นเองนะคะ
นักสำรวจ
ความน่ารักจะเยอะมากๆ
นักสำรวจตัวยง
พันล้านไม่เอาลูก
เออ
นี่นะคะ ยังไม่เลิกสงสัยเลยนะคะ มาตั้งนานแล้ว คือยังไม่ชิน
เอาไม่ ไม่ใช้แล้วเหรอ
อืม ไปไหนแล้วนะ เอา หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วก็พักสิ งั้นก็ เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ ไม่หันมามองเลย ร้านเหนื่อยแล้วใช่ไหม เอา ไปต่อ ไปต่อ ร้าน เนี่ยค่ะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสงสัยเธอยังไม่หมด
เปลี่ยนเพลงไหม
ขึ้นอีกละ มุมนี้เนี่ยมันมีอะไรดีอะร้าน ฮะ พันล้าน ตรงนี้มันมีอะไรดีลูก
โอ้
พันล้านออกมาแล้ว ออกมาแล้ว พันล้านจ๋า พันล้านจ๋าทางนี้ลูก มาแล้ว ทางนี้ทางนี้ เอาละค่ะ ได้เวลานอนแล้วค่ะ ไม่สนใจกันแล้ว บ๊ายบาย พันล้านขอนอนก่อนนะคะทุกคน อ่า พันล้านจ๋า บ๊ายบายก่อนแล้ว นอนแล้วค่ะ ไม่สนใจแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง หนึ่งพัน ล้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ